เออบอกมีน้อยมาเห็นพี่ก็ได้ตัว
มันก็ได้ได้เป็นยังไง
ไป
สบายดีจ้าปะลุงบ่สู้ๆทุกคนนะจ้า
คนพี่น้องนั่ง สวัสดีจ้าสบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาเฮือนทิบน้อยร้อยลีลาเด้อจ้า มาเล่นเฮือนหมู่พี่น้อง
อืม ทิบน้อย
สีอันสีซอย
สบายดีเด้อสบายดีเด้
สีซอยซีนขัวให้เด็กน้อยกิน
อ ฝากติดตามช่องทิบน้อยร้อยลีลาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อมากินแกงหน่อไม้นำกัน
อืม
หน่อไม้กับต้มเมี่ยนเลย
ทิบน้อยนั่งปีโป้อยู่
นั่งกิน
ยกคนเปิดประตูออกมันจะโดน
ต้องบ่ายสามทางอะห่มเลยเย็นบัดนี้
เออ
เงาตะเวนลงมี
เออ
บ่ายสามเดี๋ยวหกเดือนไปทางหนา
แม่นแล้ว
ตื่นเช้ามากับบริอยู่เฮือนตื่นเช้ามากับเมื่อเฮือนหยาไปแหละแต่ก็ไปส่งลูกหรือไปส่ง
เออ
ทำไปคืนมา
คักเงินแถวหลังมีปูมีปลาโอ้พอเพียงกันเลยเนาะคักเลยจะออน อันนี้ห้องน้ำป่ะเนี่ย เออบางใหญ่ห้องน้ำเรา
นะ นี่สองห้อง
อืมตั้งสี่ห้าคนสี่เก้าคน
แม่ นัวแหละ
นั่งนี่ละ
มาก็มานั่งเฝ้า
มาเล่นเฮือนทิบน้อยร้อยลีลา
อืม
เฮือนทิบน้อยผักอันนี้เฮือนทิบน้อยนี่
อืม
หัว ให้เด็กๆกินก่อนพี่น้องเด็กๆหิวข้าวเลย อุ่นไปถ่ายข้างนอกนะลูก
อืม แล้วเราก็กว้างอีหลี ไปนัด อืมมาเบิ่งข้างนอกบัดนี้
ผสมเลย เบียร์ก็
ผสมเลยบอก
มาหลินน้ำกันแหละสองคน
ผสมผสมต้มเอาผสมกับเบียร์เลย
เมกเอ้ย
ผสมเดี๋ยวนี้
เมก
ฮะ
เมกเมก
เหี่ยอีกแล้ว
เอาเอาเบียร์มาเลยเลยสัก
แต่ตะอ้นเนี่ยเอากินข้าวกูสองคน
เนาะ
คนนี้เขาก็ผลิตให้คนมาซื้อมากินแล้ววะเขาบ่ได้ผลิตเองแล้วนะ
แม่ เออมาเท่าน้อย
ใช้บริขายเบียร์จ้ะ
ต้อง
เหมือนเงินพอเบียร์เนาะ
นี่เขาให้เขาพักใหม่เลย
เมกไปใช้อะนี่หืมสิไปใช้
ให้เขาพักใหม่ละบ้า
ไปใช้บักละ
เอา
หืม
ผสมมันตะอ้น
อืมผสมเลยนะ
อืมอืม
หมักกินอยู่แล้ว ผสมนะ
หลังบ้านก็ได้แดดได้งามค่ะ
เออนะอยู่นี่ดีกว่านะอยู่นี่แล้วเห็นธรรมชาติไปแล้วคักเลยตายคลิปเขาก็ได้กันไป
ลูกมันจะไหน
แล้วบัดไปแกงหน่อไม้แล้ว
เออ
เอากระหงหน่อไม้ก็ได้
ทิบหน่อยเอ้ย
ไป
อืมแซ่บบ่
มันขามบริมีเธออะไรเด้
อ่า
อืมแซ่บ
มีแต่ยามแบบหนึ่งเดียวหนึ่ง
จะหามไปนั่น
คำบดตอนเช้าไปส่งลูกก็ไปซื้อคนได้เมื่อเอาอยู่เฮือนหยา
เล่นมักบ้านหมอหน่อยๆนี่ก็ได้
เมื่อได้ดูเลยเฮ็ด
น่ะ น้องมิ เล่นมักบ้านแหละ ติดมักบ้านแหละ มันยังหึ อืม กินปิโป้ นั่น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  ปิ่นเป็นบ่อบาทนี่ ปิ่นเป็นบ่อมักบ้านนี่หึ หึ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  น่ะ มาหลิงกับตู้เพลงอะไรแบบ นี่อีแม่ก็ซอย หมูต้น สิแล้วแหละ แม่ซีนหยังนี่
สิ สิงัว
ซี้นงัวบ่ก็นึกว่าซี้นหมู โอ้ ซอยฉับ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 เลย คมเนาะมีดนี่ อืม เดี๋ยวตอนเดียวอันนี้แหละ ไอ้แม่กับทองก็ซอยกันเห็ดอาหารแหละบัดนี้ อืม ซอย เตรียมทุกอย่างให้พร้อมก่อน
โอ้ย
เครื่องปรุงหน่อยบ่แม่
กุ้งมีแต่น้ำปลา
เป็นคน
<laughs> น้ำปลากับซอสพริก
ตา นั่นสูงมาสั่งแล้ว
ใส่ถั่วใหญ่มันดีวะ
ปิดแพ็คเลยลูก
ห้องเห็ดหยังอ่ะนี่
ล่างครับ
อ๋อล้างผัก
สบายดีจ้าปลาลูก
มัน ขัวซีนกินก่อนพี่น้องเอ้ย
อืม กระทะก็ใหญ่ๆ
ใครแต่ข่อยละลายเมียนตัวนี้ สั่นเลย จักยามไรแล้วมันจะแห้ง อย่างนั้น
มันจะกินง่ายเนาะ
อืม
ขัวนี่เลยแกงไม่โต
ใครจะเย็นเนาะ
อืม
ใจเย็นเย็น
นี่ก็ทุ่งไห้ทุ่งหน้าทุ่งเขา ทุ่งหน้าพี่น้องทุ่งเขา
อืม
คักอยู่เฮือนเสี่ยวนี่ก็ได้ วิวบรรยากาศดีดีค่ะอลีอันนี้
อืมเย็นนำเพื่อนจุ่มเฮาเลยอบอู้เลยแท้
คุณน้องปลา
อืม น้องปลา
ปลูกต้นไม้ต้นตอกเต็มอยู่เครื่องกินเครื่องปลูก
อืมเดิน
ไปปลูกไว้ตัว ตัวลูกผัว
น้ำกัน
บักท่านนะได้แนวที่อยากประมาณนะ
ก็ตัวเขาต่อโดน
บ่
อืมตัวเขาต่อแล้วก็เอามาปลูก
เออ
ไปหมดแล้ว หัวแรกแล้วข้างมองน้ำมันเห็นเลยเด้อ
อืม
ยังไม้หนึ่งยังบ่จืด
มันบ่จืด
มองไม้กับคุดแต่เช้าพอ
เอ้ย
ทำไมเฮือนนี้
เออสี่หน่อ จงเมียนใบแกงสู่มึงกิน
อืม
บ่ให้ไฟฮัก ลมใหญ่ก็เอามือเฮือ
จักกะสิเค็มบ่จักเด้
อืม ฮ้อนแท้ ฮ้อนแห้งแท้ๆแม่เอ้ยมื้อนี้
ฮ้อนแห้งแล้วลูกเอ้ย
แม่เฒ่าน้อยเว้าอยู่นำรถว่าสี่สิบองศาพู้น
อ้ายแดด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 ฮ้อนฮ้อน อืม ขายจะบ่ได้เค็ม แซ่บ อ้าแดดฮ้อนไอ้ลิมใครมันไปเกี่ยวเข่าเหงาตายเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
เหงาตายเลย
ดีแต่อีแม่กลับมาทันก่อนแดดมันสิฮ้อน <laughs> ฮ้อนอีหลีมื้อนี้ฮ้อนแฮง
ยึดซะก่อนลูก
บัดนี้ก็แล้วแล้ว
สบายใจเนาะ อร่อยพี่น้อง
อืม
ขัวซีนให้ เด็กๆกินเด็กๆหิวข้าว น้องลุงหิวข้าวจ้า น่ากินบ่หึ
อืมเป็นตาแซ่บ
กะกินบ่ อืมแต่แซ่บแล้วลูกเอ้ย เบิ่งแม่เฮ็ดสองจาน
เอาถึงจานเลยเนาะ
สองจาน
มันหลาย จานหนึ่งยังยังเหลืออยู่เอาอีกจานหนึ่งซะนี่ อืม
อ้าวยับออกลูก
มาหน้าบ้านบัดนี้
เอาคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อให้เด็กๆกินข้าว ไปก่อนจ้า
บาย ยายายา